ครับ สวัสดีครับ นี่ผมจะมาสาธิตวิธีการแยก ต้นกล้านะครับ อันนี้ก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีกระถางครับ อย่างกระถางผ่อนนี้มีห้าต้นนะครับ ใช้กระถางอยู่ทั้งหมดห้าใบ นะครับ แล้วก็ตามด้วยแผ่นรองนะครับ อันนี้ป้องกันดินมันไหลออกจากก้นกระถางนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือวัสดุปลูกนะครับ วัสดุปลูก อ่าทีนี้จะเป็นอนินทรีย์วัตถุนะครับ อันนี้จะเป็นทางทางเพจทางร้านเราทำขึ้นมาเองนะครับ ทีนี้ ก็ใช้มาหลายปีพอสมควรนะครับ อันนี้ความจุอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ทำแบบไหน ครับอ่า แรกนะครับก็คือเราก็เตรียม วัสดุปลูกลงในภาชนะนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือใช้ต้นกล้าตัวนี้นะครับ เราก็ดันออกนะฮะนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ นี่แผ่นนี้รองก่อนนะครับ ก็ตัก วัสดุปลูกลง นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ อ่าเราก็สำรวจดูว่ารากเขาเยอะไหมถ้าเกิดว่าในส่วนที่มันเป็นรากแก้วนะครับ รากแก้วอย่างเช่นนี้นะครับ ตัดทิ้งได้ตัดทิ้งนะครับนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับง่ายๆนะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้รากเขาเยอะนะครับ เราสามารถตัดตรงนี้ได้นะครับนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้รากแก้วของเขาเนี่ยลงไปแบบ ลึกเกินไปหรือว่าม้วนรอบกระถางมากเกินไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำตามที่ญี่ปุ่นเขาให้ตัดกลางลำต้นเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่าผมทำเองก็ยังตายครับ นะครับ อย่างที่ญี่ปุ่นเขาจะแนะนำให้ให้ตัดอย่างนี้ครับ ผมผมเคยทำแล้วครับ ไม่รอดสักต้นครับ ก็เลยแนะนำให้ตัดในส่วนที่เป็นรากแก้วออกนะครับนะครับ อย่างนี้ นะครับ แบบนี้จะปลอดภัยกว่านะครับ นะฮะ จากนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแผ่นรองถังนะครับ นะครับ นะครับ ก็แค่นี้แหละครับ แล้วก็เอาวางไว้นะครับ กล้องเข้ามาใกล้นะครับ นะครับ เอาดินลงก่อนนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยต้นกล้านะครับ เราจับไว้ให้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ส่วนอีกแบบที่สองก็คือจะใช้ลวดนะครับ แบบที่สองก็จะเป็นการใช้ลวด นะครับ อันนี้สำหรับต้นไม้ที่ แข็งแรงแล้วก็ต้นใหญ่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้นเล็กเนี่ยผมผมไม่แนะนำนะครับ นะครับเป็นการใช้ลวดนะครับ นะครับ แต่มือต้องนิ่งนะครับถ้ามือไม่นิ่งต้นไม้หักนะครับ ใช้ลวดประคองไว้หรือว่าเอาไว้เผื่ออนาคตเอาไว้ดัดนะครับ นะครับ อย่างเงี้ย มันก็คือ ลำต้นเขาจะไม่ไม่มีอาการ แบบเอ็นซ้ายเอ็นขวานะครับนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคที่สองคือการใช้ลวดนะฮะแต่แนะนำคนที่จะเป็นลวดเล็กกว่านี้พอดีผมไม่มีลวดเล็กครับก็เลยสาธิตให้ดูนะครับ ก็ง่ายๆครับ นี่นะครับ